สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ ทุกคนซึ่งจะช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ใครที่เป็นฝ้าหน้าไม่กระจ่างใสห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เป็นผงทานาคาใช้จนจะหมดขวดแล้วนะคะ ผงทานาคาเขาจะช่วยเรื่องฝ้ากระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยปกป้องแสงแดดได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะคะ ในส่วนของผงทานาคาเนาะเราจะใช้ผงทานาคาอยู่ที่1ช้อนชานะคะ ใครไม่มีผงพอกหน้าตัวไหนเราก็สามารถเอามาใช้แทนกันได้เลยนะคะ ผงทานาคาหาซื้อได้ตามเซเว่นเลยนะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้สมุนไพรพอกหน้านะคะ สมุนไพรพอกหน้าตัวนี้ส่วนตัวสั่งมาใช้เองนะคะ ใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ มีผงพอกหน้าตัวไหนก็สามารถเอามาใช้แทนกันได้เลยนะคะ ผงพอกหน้าตัวนี้สามารถ ช่วยในเรื่องรักษาฝ้ากระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะสำหรับใครที่ผิวมีปัญหาก็ดีมากๆเลยนะคะผงพอกหน้าตัวนี้นะคะ สั่งในเว็บไซต์ Amazon นะคะ เราจะใช้ประมาณ1ช้อนชานะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้เป็นนมรสจืดนะคะ ในส่วนของนมเขาจะช่วยให้ผิวของเราเนียนนุ่มช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยกระชับรูขุมขนช่วยลดฝ้าลดกระนะคะ เราจะใช้นมอยู่ที่ประมาณ 2-3 ช้อนชานะคะ หรือกะเอาตามอัตราส่วนที่เราทำเลยนะคะ ทุกคน ประมาณนี้นะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้เป็นน้ำมะนาวนะคะ ใครแพ้น้ำมะนาวใช้เป็นน้ำมะเขือเทศแทนได้เลยนะคะ ในส่วนของน้ำมะนาวก็จะมีวิตามินซีที่สูงมากๆเลยนะคะ ช่วยลดฝ้าลดกระช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะ ก็จะมีกรด AHA นะคะ เราจะใช้ประมาณ1ช้อนชานะคะ บีบลงไปเลยนะคะ ทุกคน จากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ 3-4 ครั้งเลยนะคะ เราใส่น้ำมะนาวแนะนำให้ทำก่อนนอนนะคะ ใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะ เพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ให้เราคนให้เข้าเป็นเนื้อครีมสวยแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน นี่เลยนะคะ ใครมีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน บอกเลยว่าสูตรนี้สุดยอดมากเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ให้เราพอกแบบนี้พอกหนาๆได้เลยนะคะ หลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ 15-20 นาทีนะคะ หรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ